ท้ายไม่ปิดนะ เทท้ายต้องเทท้ายปิดด้วยนะ
ต่างๆถอยหลังเข้ามาลูก ไม่ต้องขุดอันนี้สิขุดไปนู้นสิ เดี๋ยวมันลึกมากเลย ถอยหลังไม้ถอยหลังไม้ถอยหลังลงไปแล้วถอยหลังไม้ลูก
นี่นี่ตรงนี้ตรงตรงมุกกี้อะตรงมุกกี้อะ นี่ตรงนี้ ถอยอีก มาอีกมาอีกถอยอีก โอเค เฮ้ยกระบะเล็กกะยากเลย นี่อีกครึ่งตักอีกครึ่งตัก <laughs> ตอนนี้แหละเต็มกล้อง
อืม มันหนักยกยาก เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นต่อไม่ใช่หรอก
มีกี่เยอะพอ
อ่าโอเคมันดันได้แค่นี้มันติดมาโกน อ่า ได้อีกหน่อยหนึ่ง
ไอ้ขนาดก็บีบแต่จัง
ให้
ขวางป่ะผมว่ามีคันหนึ่งจอดขวางอยู่ เนี่ยบอกว่าอย่าเอากองใหญ่
<laughs>
นี่แหละเล่นกับผมก็อย่างนี้แหละ <laughs> เล่งเล่ง ชนได้คันเหลืองชนได้ไม่เป็นไร
พี่วอนเข้าไปก่อนพี่วอนเข้าไปก่อน ผมจะถ่ายนี้ <laughs> พี่วอนเข้าไปก่อน
เอาชิดอีกชิดอีกอมตัง
อันนี้มันสามเซลล์ไงเลยแรง
กดสุดเลยแล้วหน้าสุดเลย
ระวังอย่าไปชนรถเจ็ดไอ้นู่นนะ เอาไปอีกไปอีกลูกไปอีกค่อยๆไล่ลงมา อ่าโอเค
เอ้เยี่ยมเลย
ติดแล้วติดแล้ว
อ๋ออ๋อ
เอาเอาเลยไปเกี่ยวเข้าไปอ่ะ
ยกกูไม่ขึ้น
<laughs> กระเด็นเลยนะทำอย่างเงี้ยกระเด็นเลยนะคนขับกระเด็น
ผมไม่ซื้อหรอกผมเล่นรถพิถา
มีน้ำคันเหลืองได้
<laughs> ได้ป่ะ เอ้ยผมขว้างพี่ก่อนดีกว่า
โอ้รถไม่แรงเลยอ่ะ
ควันเรียบๆไปสิ เออติดบังโกนติดบังโกนเขาไม่ได้
อ๋อ
ติดขุดใกล้ต้นไม้ใหญ่ล่าง
ก็ใครใหญ่มาขุดตรงนี้เลยตรงนู้นแล้วก็ทางไว้ตรงนู้นก็ทาง
แล้วก็พี่บอกให้ขุดตรงนี้
ขุดเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดินไปไงเดี๋ยวก็เดินไปสิเดินไปขุดตรงนู้นต่อ
นี่มีรากไม้ ค่อยไปไปเลย พอยัง
อีกข้างหน้าอีกหน่อยนึงเอาหน่อยเดียวหน่อยเดียว ถ้ามันมันติดมันดำไม่ออก
มันทรายเปียกด้วยแหละ
อย่ากดนะกดยิ่งไปใหญ่เลยกดยิ่งไม่ลงเลยเออโอเค
ของของออมตังอะติดเต็มกระบะแล้วอะ เอ้าทำไมมีเสียง
มีเสียงมันเบา ห้องโดยสารมันไม่เป็นกล้องอ่ะพอมันเป็นกล้องเสร็จโอ้โหไม่นี่มากเลย
เป็นไงมีการกระตุกเครื่องด้วย โอ้หัวแดงลำโพงพังแล้ว อันนี้ก็บีบแต่อย่างเดียวเลย อีกเออ
เอ้ยลงลุ่มเลยลูก นี่ก็ไม่ขึ้น หอมตังถอยล่างลงลุ่ม
ยังไง
มาชิดทางนี้ อ้าว
ยังไม่เต็มเลยลูก
เอาไปเถอะจะได้ไม่ติดปะ มันก็ติดกระบะ
รถเก่งมันไม่ไหวเลย